สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาทำคิมฮยอนค่ะ วัตถุดิบ สาหร่ายและงา น้ำมัน ซอสมาม่าเกาหลี แผ่นแป้งยวน ปูอัด มายองเนส สาหร่าย เส้นมาม่าเกาหลีค่ะ ต้มน้ำให้เดือด แล้วนำปูอัดมาลวก ใส่เส้นมาม่าเกาหลีลงไป เสร็จแล้วนำมาพักทิ้งไว้ นำซอสมายองเนสมาผสมกับซอสมาม่าเกาหลี แล้วคนให้เข้ากัน เทซอสที่ผสมไว้ ลงไปในเส้นมาม่าเกาหลี คลุกให้เข้ากัน ใส่สาหร่ายและงาลงไป คลุกให้เข้ากัน ตัดแผ่นแป้งยวนและสาหร่ายให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้เท่าๆกัน นำแผ่นแป้งยวนลงไปในน้ำ แล้วนำขึ้นมาวาง นำสาหร่ายมาวางซ้อนกัน นำเส้นมาม่าเกาหลีมาวางใส่ นำปูอัดวางตรงกลาง ม้วนและพับด้านข้าง เสร็จแล้วนำมาลงกระทะทอดให้กรอบ ตักใส่ถ้วยเป็นอันเสร็จ ขอบคุณค่ะ
texture ของสาหร่ายนี่จะมีความแบบว่า อืมกินได้ไม่ถึงเหมือนรู้สึกเหมือนว่าอยู่ในทะเลไงไม่รู้แต่ก็ได้อยู่ อืมมาม่านี่ถือว่าเส้นไม่เหนียวไป ดีเป็นนี้ให้สิบเต็มสิบเอาไปเลย อร่อย